สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ Nissan Sunny นะครับ ในราคาตัดที่ถูกสุดๆเลยนะครับ เพียงแค่ 49,000 บาทนะครับผม เรียกได้ว่าถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ หรือมีก็หายากมากเลยนะครับ Neo ปี สองพันสี่ นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับผม เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างมีเก็บนิดหน่อยนะครับ เป็น Neo ท้ายแตงโมด้วยนะครับ รถขับดีครับผม สีสวยทำมาใหม่ๆเลยนะครับ ขับทางไกลได้สบายครับ แอร์หนาวๆ เพลงเพราะ ภายในสะอาดนะครับ สีสวยๆภายในสะอาด ลายไม้ครับผม เบาะหนัง สีนี้เรียกทำมาใหม่ใช้ได้อีกยาวครับ ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่ารถรุ่นปีนี้ยังไงมันต้องทำสีอยู่แล้วครับ สีเดิมจากโรงงานไม่เหลือสักคันครับ ยางอะไหล่ครบนะครับ เอกสารครบเลยครับผม ลงแม็กสวยๆ ห้องเครื่องสวยนะครับ ไม่มีชนครับผม พิกัดดูรถอยู่ที่นิมิตรใหม่ ซอย หกสิบสี่ นะครับ คลองสามวา ต่างจังหวัดเจ้าของบอกส่งได้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาที่เจ้าของโดยตรงเลยครับผม เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือจะไปลองดูลองขับกันก่อนได้ครับผม และสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ